สวัสดีมากครับ พบกับ Mix ใน in the MIX online นะครับผมวันนี้ก็จะมาทดสอบการถ่ายด้วยเลนส์ f หนึ่งจุดแปด สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผมนะก็มีคุณผู้ชมนะครับคอมเมนต์มานะครับผมนะบอกว่าอยากเห็นภาพนะครับจากเลนส์ f หนึ่งจุดแปด ก็เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะเปรียบเทียบกับเลนส์ kit ด้วยนะอ่าเปรียบเทียบกับเลนส์ kit ด้วยว่ามันต่างกันยังไงนะครับทั้งในโหมด Steady Shot แบบ Standard และ Active นะครับนะแล้วก็ดูเนาะว่าเลนส์ หนึ่งจุดแปด สามสิบห้า มม เนี่ยมันไปใช้งานอะไรได้บ้างนะครับนะลองเออจินตนาการกับการใช้งานของคุณนะครับ ว่ามันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย สวัสดีครับพบกับ Mix ใน in the MIX online นะครับผมวันนี้ก็จะมาทดลองถ่ายนะครับ Sony ZV-E สิบ นะครับผมกับเลนส์ kit นะครับนะโหมด Steady Shot นะครับจะปรับเป็น Standard นะครับไม่ใช่ Active นะครับนะก็จะได้ระยะเลนส์ตามปกตินะครับผมนะแล้วก็นี่ถือมือยืดสุดนะครับแขนสุดเลยแล้วก็มีไม้ต่ออีกนิดนึงนะครับประมาณหนึ่งฟุตนะครับผมนะระยะที่ได้ในการถือ vlog ก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลองเดินนะครับผมและไมโครโฟนเนี่ยก็จะต่อตัวเอ่อ wireless เอ่อ Go ทู นะครับของตัว Rode นะครับของยี่ห้อ Rode นะเดินถ่ายก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับพอดีมีคอมเมนต์นะครับขอมานะครับว่าอยากเห็นภาพจาก เลนส์นะครับ f หนึ่งจุดแปด สามสิบห้า มม นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูเนอะอันนี้ก็ลองดูเลนส์ kit ไปก่อนนะก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับนะเดินถ่ายก็ประมาณนี้เนาะ ดูความโคลงเคลงความกันสั่นแล้วก็ภาพแสงสีนะครับ นะ อันนี้เดินเหมือนจะย้อนแสงหน่อยๆนะตอนนี้ก็ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับก็เลยมาลองถ่ายให้ดูนะครับ อ่า โอเคประมาณนี้คือถืออย่างเงี้ยคือแบบเริ่มเมื่อยแล้วเริ่มแขนล้าแล้วนะครับ อ่าโอเคได้ประมาณนี้นะครับผมต่อไปเดี๋ยวจะลอง เลนส์ kit แล้วก็ Steady Shot นะอ่ามาเราจะมาถ่ายโหมด Steady Shot นะครับอันนี้คือโหมด Steady Shot แบบ Active นะครับผมกันสั่นเพิ่มเข้ามานะครับแบบดิจิตอลเนอะก็จะถูก crop ด้านข้างนะครับกินระยะเข้ามาหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นเลนส์ kit เหมือนเดิมเนาะ แต่ระยะมันดูใกล้ขึ้นมานะครับเพราะว่าเปิดโหมด Steady Shot แบบ Active นะครับนะ ส่วน Setting เหมือนกันหมดเลยนะครับพวก สีแสงนะครับผม Auto White Balance เหมือนเดิม นะ โอเคดูภาพแสงสีนะครับ เสียงก็จากตัว Wireless Go Mic นะครับ นะ ของยี่ห้อ Rode อ่า โหยแบบถือนานๆก็ล้าแขนเหมือนกันนะเนี่ย อ่า ก็อย่างนี้อย่างนี้ ครับก็ได้ที่ที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ลองเปรียบเทียบดูเนาะแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเลนส์ สิบแปดใช่ไหมเฮ้ยเลนส์ f หนึ่งจุดแปด นะ สามสิบห้า มม นะครับผม และนี่ก็ทดสอบการถ่ายนะครับผมด้วยเลนส์ f หนึ่งจุดแปด สามสิบห้า มม นะครับผมนะ ดูระยะสิ เห็นไหมหลังเบลอสวยมากเลยนะ แต่ก็คือหน้าใหญ่ไง อันนี้คือยืดแขนสุดเหมือนเดิมนะครับ มีไม้ต่ออีกประมาณ หนึ่ง ฟุตเหมือนเดิมนะครับผมนะ setting เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตัว White Balance เหมือนเดิมเป็น Auto White Balance นะครับผมนะ ไมโครโฟนจาก RODE Wireless Go ทู นะครับ อืม อ่า ก็ได้ภาพประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมสังเกตว่าหลังมันจะเบลอสวยมากนะครับผมนะ อ่า ซึ่ง แล้วก็ตัวอะไรนะ Steady ใช่ไหม Steady Shot อันนี้จะเป็นแบบ Standard นะครับ ไม่ใช่เป็น Active นะครับ อันนี้ยังไม่โดน crop เข้ามานะครับผมนะ เดี๋ยวจะลองแบบ Active ให้ดูนะครับ ว่าจะโดน crop เข้ามาแล้วจะเหลืออะไรอยู่บ้างนะครับ ในหน้าจอนะครับ นะ โอเค ก็ ภาพที่ได้ก็อย่างนี้นะครับ อ่าดูไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันเนอะว่า Steady Shot แบบ Active แล้วจะเป็นยังไง อืม และนี่ก็คือการทดสอบการถ่ายด้วยเลนส์ f หนึ่งจุดแปด สามสิบห้า มม นะครับผมนะ อ่า ก็ได้ภาพอย่างนี้เลยนะครับ เปิดโหมด Steady Shot เป็นแบบ Active โดน crop ภาพเข้ามาอีกนะครับผมนะ ก็หน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ทั้งจอนี่น่าจะมีแต่หน้าผมนะครับ เห็น background เบลอด้านหลังเห็นไหมครับนะเบลอสวยมากนะครับผม นะละลายหลังแบบสวยจับใจนะครับ ไม่จำเป็นต้องถึงเอ่อห้าสิบ มม ก็ได้นะครับ สามสิบห้า มม เนี่ยเอาอยู่นะครับผม นะส่วนใหญ่คนก็จะนิยมประมาณ สามสิบห้า ห้าสิบนั่นแหละห้าสิบก็จะผมว่ามันจะเบลอไปนะครับนะ แต่ก็ถือ VLOG อย่างนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ มันจะเหมาะกับการที่เราเอาไปตั้งถ่ายหรือไม่ก็ให้คนอื่นถ่ายให้มากกว่าเนอะแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งโอเคนะครับ อ่าถ้าเกิดสำหรับการตั้งถ่ายนะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมนะจากเลนส์ f หนึ่งจุดแปด สามสิบห้า มม นะครับผมนะ อืมก็ความเบลอหลังก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเรายิ่งเข้าใกล้นะครับผมนะ ก็ยิ่งเบลอนะครับผมเออ เออนะครับก็ลักษณะประมาณนี้เนาะแสงวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับผมเมฆเยอะนะครับผมฝนฝนมันเพิ่งหยุดตกไปนะมันก็ครึมๆหน่อยนะครับ นะก็ให้ดูความเบลอลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ในสตูดิโอเนาะแล้วเราก็นั่งกล้องระยะนี้เนาะเห็นไหมความเบลอหลังอะ มันสวยเลยถ้าเราจัดไฟสวยๆหน่อยด้านหลังนะครับมันโอเคเลยนะครับผม อ่าสำหรับนี่นะครับก็คือการตั้งขาตั้งไว้นะครับผมนะถ่ายภาพใน indoor นะครับผมนะในห้องประชุมใหญ่ๆนะครับมีแสงเข้ารอบข้างนะครับผมก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับผม Auto White Balance นะชดเชยแสง Exposure บวก ศูนย์จุดสาม นะครับผมนะกับกล้อง Sony ZV-E สิบ นะครับ นะภาพก็จะได้อย่างนี้เลยนะครับด้วยความที่เบลอเลนส์อย่างเงี้ยมันดูธรรมชาตินะครับนะดูในกระจกนะครับผม มันจะสะท้อนข้างนอกเนี่ยเป็นระเบียงแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็มีติดถนนนะครับมีรถวิ่งผ่านนะครับผม นะ อาจจะสังเกตเห็นในเงาเบลอๆได้นะครับโอเค ตามีอาจจะเขหน่อยนะครับเพราะมองมองจอนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดตั้งถ่ายนะครับในลักษณะนี้ก็แนะนำให้ใช้ wireless mic นะครับนะ wireless mic จะช่วย ในการเก็บเสียงได้ดีนะครับผมถ้าเกิดเป็น shotgun mic เนี่ยอาจจะมีเสียงรอบข้างเข้ามานะครับถ้าเกิดเป็น wireless mic เนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้ปากเรานะครับผมนะเพราะเราต้องมีระยะห่างกับกล้องพอสมควรนะครับนะ จึงจะ ถ่ายได้ในลักษณะนี้นะครับอืมนะเพราะเลนส์สามสิบห้า มม ก็ ใช้ระยะ ไกลนะ ถ้าเกิดเลนส์ห้าสิบ มม ก็ไกลอีกนะครับตั้งกล้องคงไปนู่นนะ โอเค นะ อ่าให้ดูใกล้ๆนะครับผมเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆไงครับ นะอืม นะก็ลักษณะนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะลองเลื่อนขยับถอยหลังไปนั่งตรงด้านหลังตรงนู้นนะครับและดูว่าหลังมันจะเบลออยู่ไหมนะครับ อ่ะ โอเค อ่า เรามาไกลอยู่ด้านหลังแล้วนะครับนะตรงนี้เป็นโทรศัพท์ไม่รู้โฟกัสจะเห็นหรือเปล่า เอ่อปกติในการถ่ายด้วย ZV-E สิบ เนี่ยมันจะมี eye focus นะครับมันก็จะมีกรอบเล็กๆเนี่ยติดตามตรงลูกตานะครับไม่รู้ตอนนี้มันยังเห็นอยู่หรือเปล่านะผมก็มองจอไม่เห็นเหมือนกันนะครับนะ อ่าลองดูภาพนะครับผมว่าถ้าเกิดระยะแบบนี้นะครับมันหลังเบลอเท่านี้นะครับได้ภาพลักษณะนี้นะครับถูกใจคุณหรือเปล่านะครับ ส่วนวิดีโอที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับผมถ้าเกิดมันติดส้มหรืออะไรเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้ด้วย Custom White Balance นะครับสามารถไปปรับได้นะและใช้ Custom White Balance เอานะ อ่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรนะครับอืม อ่าโอเค อ่าขยับขยับเข้ามานั่งใกล้ๆต่อ อ่ะก็ได้ประมาณนี้นะครับผมและเป็นยังไงกันบ้างครับกับการทดลองการถ่าย VLOG นะครับด้วย Sony ZV-E สิบ วันนี้นะครับผมนะมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะครับเลนส์ หนึ่งจุดแปด สามสิบห้า มม นี้นะครับคุ้มค่าไหมที่จะซื้อนะครับผมก็ลองดูภาพนะครับตอนนี้ก็ยังใช้เลนส์ หนึ่งจุดแปด สามสิบห้า มม อยู่นะครับวันนี้ in the MIX online ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะถ้าใครอยากให้ทดลองอะไรอีกนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย